ดีครับผมแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE โอ้โห เสียงดีๆ แบบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจาก BOSS GT หนึ่ง ตัวนี้เลยนะครับ BOSS GT หนึ่ง นะครับอ่ะมีสินค้าเข้ามาใหม่เพียบเลยนะครับ ไม่ต้องห่วง เราก็จะตั้งเสียง setup ให้แบบนี้เลยแล้วกันนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวบอกก่อนวิธีการต่อวันนี้เราต่อเจ้า iBanet ตัวนี้เลยนะครับ iBanet เอ แซด ของ Indo นะครับ ต่อเข้า BOSS GT หนึ่ง นะครับ แล้วจากเจ้า BOSS GT หนึ่ง ก็ไปหน้าตู้ Marshall เลยนะครับอ่ะโอเคนะครับ วันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์อีกตัวหนึ่งที่น่าใช้ มีหนึ่ง pedal หนึ่งเอ่อเขาเรียกว่า control นะครับ สามารถจะเปิดปิดเอฟเฟกต์อะไรต่างๆ ได้ แล้วก็มี back up back down นะครับนะที่เรียกว่าใส่กระเป๋ากีตาร์แล้วเล่นได้เลยนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ที่เรียกว่าย่อขนาดของ จี ที ร้อยนะครับลงมานะครับ โอ้โห ถือเรียกว่ามีแอม Friedman ด้วยนะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับนะถือว่าคุ้มอ่ะนะคุ้มเลยแล้วเสียงเสริงนี่คือแบบได้เลยอ่ะ อ่า นี่คือเสียง clean นะครับ โอ้โห กีตาร์ก็ดีนะครับ เอฟเฟกต์ก็ดีนะครับ นะครับ ต่อมาเป็นเสียง clean chorus โอ้โห เสียง clean นี่สุดยอด อ่ะ ต่อมาเสียงแตกนะครับ โหแน่ แน่นๆเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นอะไรเอ่ย เป็นโซโล่แบบเบาๆนะครับอ่ะต่อมา เราก็จะตั้งเขาเรียกว่าตั้ง balance ให้ด้วย นะครับ อันไหนดังอันไหนเบาเราก็จะตั้ง balance ให้ โอ้โหไม่ธรรมดา ต่อมาเป็นเสียงอะไรเอ่ย โอ้โห คือใครที่ซื้อกับเราก็จะรู้ดีอยู่แล้วว่าเราจะต้องตั้งเสียงแล้วก็รีวิวการ test up ทุกปุ่มให้ดูแบบนี้นี่นะครับนี่คือเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ของ JUMBOH GUITAR FIRE ถ้าคุณจะซื้อกีตาร์หรือเอฟเฟกต์นะนึกถึง JUMBOH GUITAR FIRE ได้เลยเขา test แล้วทดลองให้คุณแล้ว set up ให้คุณเลยนะครับนึกถึงชื่อนี้เลยนะกีตาร์เอฟเฟกต์เฮ้ย JUMBOH GUITAR FIRE test แล้วทดลองแล้วทดสอบแล้วมีรีวิวชัดเจนด้วยนี่นะครับนี่คือสัญลักษณ์ของ JUMBOH GUITAR FIRE เลย นะครับ นะครับคุณจะเอาสไตล์ Big Ass ที่ฟูได้หมด นะคือเล่นได้หมดนะครับ เนี่ยทุกอย่างคือเราตั้งให้เรียบร้อย เห็นไหมครับมีหลากหลายเสียงโหเราตั้งให้เป็นสิบเสียงตัวนี้ นะครับก็คือตั้งเยอะมาก อ่า โอ้โห เสียงเนียนๆแบบนี้นะครับอ่ะจัดไปทั้งกีตาร์และเอฟเฟกต์ใครอยากได้อะไรมาจัดไปได้มีคือมีของเข้าออกเยอะนะครับตัวนี้นี่คือไปแล้วนะคือลูกค้าเนี่ยบอกให้ set up ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะตัวนี้ไปแล้วคือมันมีของเข้าออกเนี่ยอย่างเช่นสมมติ BOSS GT หนึ่งเนี่ยมีเข้ามาอีก สองสาม ตัวเห็นไหมครับคือมันมีของเข้าของออกเพราะฉะนั้นคุณอยากได้ตัวไหนนะลองแคปหน้าจอมาแล้วก็สอบถามได้เลยหรือ inbox มาสอบถามพี่มีตัวนี้ไหมซื้อขายแลก turn ได้อีกนะครับ สมมุติคุณมี Boss จี ที หนึ่ง อยากจะ turn เป็น Boss จี ที ร้อย ก็ได้เอามาบวกเพิ่มเงินอะไรกันก็ว่าไปได้เห็นไหมอ่ามี เอ็ม อี แปดสิบ เอามาเพิ่มนะครับ อัปเดตเป็น จี ที ร้อย จี ที พัน อะไรก็ได้อีกเนี่ยนะครับนี่คือร้านของ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับร้านเขาเรียกว่าอะไรร้านอื่นยังไงเราไม่รู้จริงๆนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับถ้าคุณไปหาที่อื่นเนี่ยเขาไล่ให้คุณไปขายก่อนเลย สมมุติคุณมีพี่มี Boss จี ที หนึ่งครับอยากจะอัพได้ไหมไม่ได้น้องน้องเอาไปขายก่อนแล้วค่อยไปซื้อพี่นะถ้าเป็นที่อื่นนะครับนะแต่ร้านนี้ใจดีมากคือให้คุณ turn ได้เลย แต่เราก็ต้องมีเขาเรียกอะไรข้อกำหนดในการราคารับของเราถูกไหมอ่าถ้ารับได้คุยกันได้ตกลงกันได้ก็ดิวกันจบครับนะส่งของอะไรกันยังไงก็ว่ากันไปถูกไหมอ่านะครับประมาณนั้นโอเคครับผมนะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับผมฝากไว้ด้วยครับของ JUMBOH GUITAR FIRE คอร์สสอนดีๆคอร์สสอนปรับ sound เทพๆแบบนี้นะครับนะหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับคือบอกละเอียดยิบในคอร์สนะครับในนี้คือให้ดูแค่เปลือกๆให้ฟังเสียงเฉยๆแต่ในคอร์สบอกละเอียดยิบว่าปรับยังไง อี คิว ยังไงอะไรเท่าไหร่ยังไงนะครับไปดูกันได้นะครับในคอร์สสอนผมบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มเป็นคอร์สที่คุณแบบคือคือถ้าพูดตรงๆเกิดมาชาตินี้ไม่ควรพลาดคอร์สนี้เอาจริงๆครับนะมันเป็นสัญลักษณ์ของโลกนี้ไปแล้วนะครับในการปรับ sound ของ JUMBOH GUITAR FIRE อย่าหาว่าผมคุยเลยหลายๆคนเนี่ยทักมาถามเยอะมากจนผมต้องทำคอร์สออกมาคิดดูแล้วกันนะอยู่ดีๆผมจะทำมาไม่ได้นะอยู่ดีๆถ้าคนไม่เกิดการยอมรับเนี่ยผมทำคอร์สขึ้นมาไม่ได้ต้องบอกก่อนนะอ่านะที่ทำออกมาเพราะว่าน้องๆเรียกพี่พี่สอนปรับตัวนี้หน่อยพี่ทำคอร์สพี่ทำคอร์สออกมาเลยพี่คอร์สอะไรอย่างเงี้ยมันมีเสียงเรียกร้องมานะผมจึงต้องจำเป็นที่จะต้องทำให้กับหมู่มวลมนุษยชาติ <laughs> นะครับประมาณนั้นเลยเนาะอ่าบอกได้เลยว่าถ้าคุณไปเข้ามันเสียดายมากจริงๆนะครับเกิดมาทั้งทีเนี่ยเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอ้โหคุณเอ้ยนะครับมันได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดอ่ะคุณคิดว่าโอ๊ยแค่นี้เหรออะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะฮะคือคุณคิดว่าแค่นี้ผมบอกได้เลยคุณคิดว่าแค่นี้แต่ความจริงแล้วมันขนาดนี้มันใหญ่มากมันใหญ่กว่าจออย่างเงี้ยคือมันได้อะไรเยอะมากจากประสบการณ์กว่ายี่สิบกว่าปีนะครับปีนี้ผมสามสิบสี่แล้วปีหน้าสามสิบห้าเต็มแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าผ่านเวที backup ผ่านเวทีการประกวดเดี่ยวประกวดวงล้มเหลวได้แชมป์ได้จีโลได้แชมป์ถูกด่าถูกว่าไปเล่นแล้วโดนไล่ออกนู่นนี่นั่นคือผ่านมาหมดตรงนั้นนะครับคุณไม่ต้องเอาประสบการณ์ตรงนั้นไปเสี่ยงต่อคุณเลยผมเสี่ยงให้คุณหมดแล้วแล้วรวบรวมไว้ในคอร์สปรับเอฟเฟกต์แล้วก็คอร์สสอนกีตาร์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูทั้งหนึ่ง lick นะครับอ่าโอเคนะครับถ้าถ้าคุณแบบว่าดีดธรรมดาเนี่ยนะครับมันจะไม่เพราะเห็นไหมก็แค่ได้ดีดถูกไหมแต่ถ้าคุณ เนี่ยมันมีวิธีสะกดคนดู คุณจะสะกดคนดูให้เขาเรียกว่าฟังในสำเนียงกีตาร์ของคุณเนี่ยนะครับ คุณจะต้องแบบว่าเฮ้ยมันจะต้องมีลูกเล่นนี่หว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราดีดโน้ตอย่างเงี้ย คืออย่างนี้เฉยๆมันก็ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่า เนี่ยเฮ้ยมันดูมีพลังแล้วมันดูแบบ เฮ้ยมันต้องเหลียวหันมองอ่ะนะครับเฮ้ยกีตาร์เสียงดีแล้วก็ sound ดีแล้วก็เทคนิคดีเนี่ยครับนี่มันทำให้เป็นให้คุณเองเป็นจุดสนใจของผู้คนทั่วๆไป นี่อย่าหาว่าผมโปรโมทเลยครับแต่มันเรื่องจริงถูกป่ะเวลาคุณไปเจอใครที่เล่นกีตาร์ดีๆหรือสำเนียงดีๆฟังแล้วแบบเฮ้ย มันใช่อ่ะเฮ้ยทำไมสำเนียงดีจังเลยอ่ะ เห็นปะแต่ถ้าคุณไปเจอ เห็นไหมนี่ผมทำให้ดูเลยขนาดเนี้ยคือมัน คือมันต้องเรียนอะจริงๆนะครับต้องเรียนถึงจะรู้อะว่าแบบเฮ้ย ทำไมแบบ ผมเล่นมาอย่างนี้ได้ sound แบบนี้เนี่ยมันคือมันต้องเรียนรู้ในในคอร์สอะเท่านั้นอะเอาจริงๆครับผมนะคือมันไม่สามารถบอกตรงนี้ได้หมดอะคือบอกได้ไหมมันก็บอกได้แต่ว่ามันจะไม่สามารถจะใช้เวลาที่บอกได้หมดเวลาในคอร์สผมบอกได้เลยโอ้โหเป็นแบบ เยอะมากคลิปแบบโอ้โหเป็นแบบร้อยๆคลิปอะนะครับแล้วไปดูไปเลือกดูไปนอนดูไปตีลังกาดูได้เลยว่ามันคุ้มมาก ทั้งสอนกีตาร์ทั้งสอน improvise นะครับการใช้โน้ตต่างๆอะไรเงี้ยการปรับเอฟเฟกต์ปรับกีตาร์ปรับหน้าตู้รวมไปถึงรวบรวมประสบการณ์บนเวทีจริงๆถ่ายมาให้คุณดูในนั้นหมดแล้ว นี่ครับการไปประกวดที่ต่างๆอะไรเงี้ยถ่ายมาให้ดู นี่แหละครับนี่คือ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับอ่ะโอเคนะครับลูกค้าเข้าพอดีนะครับอ่ะโอเคแล้วพบกันในคอร์สจัดไปครับ